เอาละครับท่านผู้ชมครับ <laughs> ตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกมไอ้หลามนั่นเอง <laughs> เกมอะไรวะไอ้หลามเนี่ยอายุเท่าไหร่นี่ร้อยไปเลย ใจเย็นใจเย็นเอาครึ่งครึ่ง มา เฮ้ยเราได้ปลาหลามไอ้หลามเล็ก มา เกมนี้ เกมนี้ผมก็เห็นเขาเล่นกันเยอะแล้วนะแต่ผมเพิ่งมาเล่นไงเออ มายังไง อุ้ยกระโดดลงมาเฮ้ยแดกแดกเฮ้ยนี่กิน เอ้ยกินให้อร่อยยังไง เฮ้ยปลาทองเอ้ย กินแล้วได้ตังค์ ไอ้หลามที่ไหนวะกินได้แล้วตังค์ เฮ้ยกินมนุษย์เอ้ยมนุษย์ทอง เฮ้ยกินมนุษย์เอ้ยจะมนุษย์มาให้ข้ากินซะดีๆมาให้ข้าแดกเอ้ย มาให้ข้ากินเจ้าซะดีๆนะตอนนี้เอ้ยข้าจะกินเจ้า ผมจะกินคุณ <laughs> ผมจะกินตับคุณเฮ้เฮ้เฮ้ไม่ใช่ไม่ใช่ กินตับนั้นไม่ใช่ เฮ้ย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 มา อ่าตอนนี้ข้ากำลังหิวเอ้ยแดก กินมนุษย์ข้าจะกินเจ้าเป็ดเป็ดมนุษย์เอ้ย มนุษย์มนุษย์เอ้ยมนุษย์ทองกินแล้วได้ตังค์มนุษย์ทอง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมนุษย์ทองมีที่ไหนวะมึงอ้าวมึงไม่เห็นเลยไงนั่นมนุษย์ทอง เฮ้ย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 ถ้าเราถ้าเราไม่ได้กินเราจะตายทุกคน ไหนมนุษย์ไหนมนุษย์จะมนุษย์เอ้ยเออ โห โอ้ยผมขนลุกเลยแดกกินแบบ <laughs> มาเป็ดทองเฮ้ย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  ไม่นะเออ what the hell เฮ้ยเราตายทุกคนไอ้ลามมันใหญ่กว่าเราเออทุยไอ้ลามมันตัวใหญ่กว่าเราว่ะ ไม่นะ เราซื้อไอ้ลามได้ไหมไม่ได้ ตังเราไม่พอ กล่องของขวัญละ รับ ไม่ได้ โอเค ไม่ได้นะทุกคนซื้อไม่ได้โอเคไม่ได้ก็เล่นอันนี้แหละ เอาไหมเอาไหมคนเรามันมีพลาดกันได้นะใครจะไปรู้ว่ามันจะขี่ไอ้หลามมาแบบนั้นนะเฮ้ย เอ้ยนี่เอ้ยข้าคือไอ้หลามผู้หิวโหย จะมากัดกินเจ้า ข้าจะกินเจ้าทุกวัน เป็ดเอ้ยเป็ดนกนกหรือเป็ด นกนะเป็ดไม่น่าไม่ใช่ใช่ นั่นไงคนเออเออ <laughs> อะไรวะอะไรของไอ้หลามเราเนี่ยไม่เอานะไอ้หลามนะอย่าทำอย่างนั้นดิ กินได้ไหม เออกินไปดิกิน กินเลยนาย จะเอ๋ว่าไงนาย <laughs> ข้าจะกินเจ้า ข้าจะกินเจ้านี่นาย ก็มาดีไงก็มาดีก็มาดีครับก็ เอ้ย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 กิน เดี๋ยวเราจะพาสำรวจใต้ทะเลนะ เต่ากินได้ไหมเออกินคนดำน้ำเฮ้ย อะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปลาอะไรทองปลาปักเป้า นี่เออเอ้ยเอ้ย เอ้ย อะไรวะตัวอะไรวะนั่น ตัวอะไรวะเราไปซูนเออเราไปใกล้มันเกือบตายเลย โอเคเราจะกินคนนะทุกคนว้านี่ อ้อ ได้สองคน <laughs> เจ้ามนุษย์เอ๋ย เจ้าก็รู้ว่าข้าหิวโหยไม่นะ ยังไงเนี่ย เฮ้ยเอ้ย no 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 โอ้ย <laughs> เกือบตายไปแล้วทุกคนเออเกือบตายไปแล้วตะกี้ ไอตัวเมื่อกี้เนี่ย โคตรอันตรายเลยแม่งน้ำโคตรแหลมเลย ก็มาดีเอ้ย นี่ เอาละเราจะไปกัดกินคนนะมา นั่นไงมันขี่เรืออยู่อ้าวเป็นแค่สากเหรอ นี่เป็นไงสาก เป็นแค่สากตะกี้เอ้ยเอ้ย <laughs> ทำไมพวกนายไม่วิ่งหนีเราล่ะเออ เราขึ้นไม่ถึงเฉยเอ้ยเอ้ยเอ้ย no no โอ้ตายคนละ โอเคนะทุกคน <laughs> สนุกกันนะเนี่ยยัดเข้ไอ้หลามเรา โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกระทืบไลค์ กระทืบ subscribe เฮ้กระทืบตรงไหนวะ โอเคนั่นแหละก็อย่าลืมกระทืบไลค์และ subscribe ให้ผมด้วยกันเลยกันนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ See you again.